สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็เรียกได้ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอน คุณป๊อกค่ะตัดสินใจทำพินัยกรรมให้กับคุณมาร์กี้แล้วก็ลูกๆนะคะ งานนี้ค่ะมีร่ำไห้กันหนักเลยนะคะ ออกมาเผยค่ะบอกว่าเคยเสียคนที่รักจากโรคนี้ไปแล้วถึงสองคนค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ จากกรณีที่มีอาการป่วยของคุณป๊อกภัสสรกรสามีของนางเอกสาวมามาร์กี้ราศรีนะคะ อย่างที่หลายคนทราบกันดีค่ะว่าคุณป๊อกเนี่ยก่อนหน้านี้มีการเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ผ่าตัดด่วนนะคะ ตอนนี้เพิ่งผ่าตัดก้อนเนื้อขนาดใหญ่เลยก็ขนาดเท่าลูกปิงปองได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องมีการรับการผ่าตัดด่วนนะคะ ตอนนั้นคุณป๊อกบอกว่ากลัวมากๆ เพราะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี มีคนในครอบครัวเนี่ยผ่าตัดสมองแล้วไม่ฟื้นกลับมาแต่ในที่สุดค่ะคุณผู้ชมการผ่าครั้งนี้เนี่ยมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังพักฟื้นร่างกาย จากนั้นค่ะคุณป๊อกเนี่ยพอหายพอหายจากการผ่าตัดแล้วก็เริ่มที่จะฟื้นฟื้นฟูร่างกายใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เลยมีการออกมาอัปเดตอาการให้คุณผู้ชมกันสักหน่อย ตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลได้ประมาณสิบวันค่ะ เขาบอกว่าอาการเนี่ยโอเคขึ้น มีขึ้นมีลงในส่วนของบางครั้งเนี่ยก็อาการดีมากๆเลยเหมือนไม่เป็นอะไรเลย แต่กลับออกมาเนี่ยบางครั้งก็มีอาการอาเจียนอยู่หลายครั้งนะคะ ก็เลยจะต้องพยายามระมัดระวัง สังเกตตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องเดินเนี่ยก็จะไม่เดิน โดยมีกำลังใจแล้วก็การดูแลจากศรีภรรยาอย่างคุณมาร์กี้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ขณะนี้นะคะ ซึ่งคุณป๊อกภัสสรกรค่ะก็ได้มีการออกมาเปิดใจล่าสุดโดยเป็นการ เหมือนอัดคลิปวิดีโอผ่านผ่านรายการในช่อง YouTube นะคะ เป็นตัวอย่างคลิปที่ทางเจ้าตัวเนี่ยบอกเลยว่าต้องเจอมรสุมอย่างหนักในชีวิต หลังจากมีการเข้าผ่าตัดสมอง โดยออกมาเผยความรู้สึกในตอนหนึ่งนะคะ บอกว่ามีสิ่งหนึ่งก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลแล้วแหละ คุณป๊อกเนี่ยตัดสินใจทำก็คือทำพินัยกรรมให้กับมาร์กี้แล้วก็ลูกๆ โดยเขียนด้วยมือของตัวคุณป๊อกเองค่ะ เพราะคุณป๊อกบอกนะคะ บอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่แน่ไม่นอน จึงอยากจะทำไว้ให้ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เรายังไปทำบุญตามคำแนะนำของทุกคนอีกด้วยค่ะ ในขณะที่ทางด้านของคุณมาร์กี้ราศรีนะคะ ก็มีการออกมาเผยความรู้สึก ลึกๆในใจของตัวเองบอกว่าพูดแล้วเนี่ยอยากจะร้องไห้ ก่อนที่จะมีการร่ำไห้หนักเลยนะคะ บอกด้วยค่ะว่าเราเนี่ยเสียคนที่รักจากโรคนี้มาเนี่ยสองคนแล้ว แล้วก็ตัวเธอเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเราอีกครั้งอะนะคะ งานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็ไม่รู้จริงๆนะคะว่าจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกกี่วันหรือว่าอีกกี่ปี แต่อย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่ทำได้นะวินาทีนี้ที่ยังเป็นคนอยู่นะคะ ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอค่ะ ก็อย่างที่คุณป๊อกบอกนะคะว่ายังไงก็ตามค่ะ อยากทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จึงตัดสินใจ ทำพินัยกรรมในครั้งนี้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม